อะ ปลาสุกแล้วเหรอ พี่น้องหลังจากที่จะเข้าหนึ่งไว้แล้ว เบิงมาเบิง หนึ่งไว้แล้ว ผมก็ไปอาบน้ำแต่งตัวมาเรียบร้อย หมอมันห่อน เบิงเด้อเบิงไกลๆเด้อครับ ก็ถือว่าเปื่อยแล้วสุกแล้วเนาะต่อไปเฮากะสิ ทำการเอาลงถาดครับ ปลาคอมื้อนี้เป็นปลาคอไส้โลเลยครับ หนึ่งกิโลไม่เกินสองขีดนะฮะ เอามาหนึ่งแซ่บๆ
ปิดไฟปิดไฟ
ตอนแรกก็ว่าจะมาเฮ็ดปน ก็คิดไปคิดมามันตัวใหญ่เว้ย พี่น้องเบิ้งบัดนี้
เละเละเละ
ไม่เละ ไม่มีคำว่าเละ พี่น้องเอ้ย เบิ้งที่ล่ะ เบิ้งไก่ๆเบิ้งเห็นเห็น ปลาคอเนื้อขาวจูนพูน โอ้ยอย่าบีบแห้งอย่าบีบแห้งเละมันสิเปื่อย
กูบอกแล้ว
เห็นไหนเนาะพี่น้องสิได้เห็นตัวมันนี่ โอ้ย ไอ้หนุ่มใส่มันเนี่ยนะ พีกเลย บึ้ม แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยมันปีเกี้ยวเฮา เดี๋ยวจะเฮาไป เดี๋ยวจะเฮาไปกินน้ำกันครับพี่น้อง